ถ้าคุณคิดว่าฝรั่งเศสมีดีแค่ปารีส คิดใหม่ได้เลย เพราะเมืองนี้ นีซ ริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนสวย ฟ้าใส และมีอะไรให้เซอร์ไพรส์กว่าที่คิด วิวหลักล้าน คาเฟ่ชิคๆ ตึกสีพาสเทล และกลิ่นอายอิตาลีแบบเบาๆ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน แล้วคุณจะหลงรักนีซแบบไม่รู้ตัว
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Guy Uptome Channel กับช่วงตะลุยต่างแดน ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองนีซนะครับ เป็นเมืองพักตากอากาศที่นิยมอีกแห่งหนึ่งของฝรั่งเศสนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพามาเที่ยวที่เมืองนีซกันมาดูที่ว่าที่เนี้ยมีอะไรน่าสนใจแล้วก็มีอะไรให้เราเที่ยวบ้างนะจ๊ะว่าแล้วก็ตามกันมาเลยจ้าไป
นีซอยู่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องทะเลสีฟ้าใส ถนนเลียบชายฝั่ง Promenade des Anglais คือจุดเช็คอินที่ห้ามพลาด เดินรับลม วิวดีแบบล้านแต้ม ถ้าใครสายวัฒนธรรม เมืองนี้มีทั้งพิพิธภัณฑ์ศิลปะ คาเฟ่สไตล์โบฮีเมียน และย่านเมืองเก่า Vieux Nice ที่เต็มไปด้วยตึกสีสันสดใส กลิ่นอายอิตาลีเบาๆ เดินไปกินไอศครีมเจลาโต้ไปคือดีงามมาก จะนั่งรถไฟต่อไปมอนเตคาร์โล หรือขับรถเลาะริเวียร่าก็ง่าย ที่นี่เป็นเหมือนการพักร้อนที่มีทั้งความหรูหราแบบยุโรป และความสบายแบบติดทะเล ใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศจากเมืองใหญ่ มาลองนีสแล้วจะติดใจ
และจุดแรกนะครับที่เราจะพามานะฮะก็คืออยู่ด้านหลังเราเลยนะฮะตรงนี้ก็คือมหาวิหารของเมืองนีสนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโบสถ์ประจำเมืองของทุกเมืองนะครับ ก็จะมีประจำเมืองแบบว่าอย่างเช่นไปนีสก็จะมีมหาวิหารนีสไปคานก็จะมีมหาวิหารคาน แต่ฝรั่งเศสก็ยังจะมีอีกจุดหนึ่งเวลาเรามาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะไปเมืองไหนก็แล้วแต่เขาจะมีโบสถ์ที่เป็นลักษณะของโบสถ์นอตรดามนะฮะของฝรั่งเศสเลยทุกเมืองเลยนะฮะเกือบจะทุกเมืองแหละนะเดี๋ยวเราชมข้างในกันนะฮะว่าเป็นยังไง
รู้ไหม ที่บริเวณใจกลางเมืองนิสฝรั่งเศส มีโบสถ์สไตล์รัสเซียอยู่ด้วยนะ ที่นี่คือโบสถ์เซนต์นิโคลัส สร้างโดยราชวังรัสเซียเมื่อกว่า100 ปีก่อน และถือว่าเป็นโบสถ์ออร์โธดอกซ์รัสเซียที่ใหญ่ที่สุดนอกประเทศรัสเซียเลยนะ แค่เห็นยอดโดมทรงหัวหอมสีเขียวทอง ก็รู้สึกเหมือนหลุดมาอยู่มอสโก ตัวโบสถ์เต็มไปด้วยลวดลายสไตล์รัสเซียแท้ๆทั้งภายนอกและภายใน มีไอคอนศักดิ์สิทธิ์ ประดับผนังไม้แกะสลัก และโบสถ์ยังเปิดให้เข้าชมแบบฟรีด้วย ที่นี่ยังเกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์ของราชวงศ์โรมานอฟ เพราะสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงเจ้าชายนิโคลัส ที่เสียชีวิตในเมืองนิสตอนเด็กทำให้ที่นี่ไม่ใช่แค่สวย แต่มีความหมายลึกซึ้งด้วย ถ้าใครมานิสแล้วอยากเปลี่ยนบรรยากาศจากชายทะเล มาอินกับกลิ่นอายรัสเซีย ที่นี่คือหนึ่งในจุดที่คุณไม่ควรพลาดเลย
คน เห็นไหมครับ อันนี้คือต้นลูกพลับนะฮะ ลูกดกมาก ดูดิ นี่ <laughs> เห็นไหมนี่อยู่บนหัวนี่ก็มีนี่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 เห็นไหม เห็นลูกไหมนี่ลูกพลับเต็มเลยนี่นี่นี่ ลูกพลับเย้ยนี่นี่นี่อยู่ใต้นี้ใต้นี้ดูนี่ดูนี่ดูนี่ ดูนี่ใต้นี้ลูกเต็มเลยนี่ว้าว ลูกพลับจ้านี่เฮ้ย นี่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  ว้าว และนี่นะครับตรงนี้ก็คืออย่างที่เคยบอกนะครับว่าทุกเมืองของฝรั่งเศสนะครับเขาจะมีเป็นโบสถ์นอสเตอร์ดัมนะฮะอยู่นี่ นี่ฮะอันนี้เป็นนอสเตอร์ดัมแห่งเมืองนีสนะครับนี่ซึ่งอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ นี่สวยงามนะครับ แต่เราไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เขา โบสถ์เขาถึงเวลาปิดหรือยังนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะฮะถ้าถึงเวลาปิดแล้วนะครับก็เข้าไปดูไม่ได้นะฮะไป
ถ้ามาเดินเล่นแถวถนนช้อปปิ้งสายหลักในเมืองนีสแล้วเห็นโบสถ์ใหญ่สีขาวโดดเด่นอยู่ตรงกลางเมือง ใช่เลยครับ นั่นคือ Basilique Notre-Dame de l'Assomption โบสถ์คาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในนีส สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1864 ได้แรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมแบบโกธิกของฝรั่งเศสตอนเหนือ มีทั้งหอคอยคู่โดดเด่น หน้าต่างกระจกสีสวยมากๆ โดยเฉพาะช่วงที่แสงแดดลอดผ่านเข้ามา บรรยากาศข้างในสงบ เงียบ และให้ความรู้สึกขลังแบบโบสถ์ยุโรปแท้ๆ แม้จะไม่ได้ใหญ่เท่าโบสถ์ดังๆในปารีส แต่ด้วยทำเลที่อยู่ใจกลางเมือง เดินถึงง่าย และสวยแบบเรียบหรู ทำให้ที่นี่กลายเป็นแลนด์มาร์กอีกจุดที่ใครมานีสก็ควรแวะ ใครมาเดินเล่นในย่านยองเมดิสัน แล้วอยากพักสายตา พักใจ ลองแวะเข้าไปนั่งเงียบๆที่โบสถ์นี้ดู แล้วจะเข้าใจว่าทำไมคนฝรั่งเศสถึงผูกพันกับสถาปัตยกรรมแบบนี้ขนาดนี้เลยครับ
จากโบสถ์นอสเตอร์ดัมนะครับเดินผ่านหน้านี้ไปนี่ก็คือถนน Avenue Jane Street นะครับซึ่งเป็นถนนช้อปปิ้งนะฮะแล้วก็เป็นถนนสายหลักที่จะสามารถเดินลงไป ชายหาดได้นะฮะโอเคไปเดี๋ยวเราเดินชมถนนเส้นนี้กัน
เวลาไปนีสเขาเดินเล่นกันที่ไหน คำตอบคือ ถนนนี้เลยครับ Avenue Jean Médecin ถนนเส้นหลักของเมืองที่รวมทั้งของกิน ของช็อป คาเฟ่ และโบสถ์สวยๆ ไว้ในเส้นเดียว ที่นี่ถือเป็นถนนสายการค้าที่คึกคักที่สุดในนีส มีทุกอย่างตั้งแต่แบรนด์แฟชั่นระดับโลกอย่าง Zara H&M Galeries Lafayette ไปจนถึงร้านขนม ร้านเบเกอรี่ฝรั่งเศสท้องถิ่นที่น่ารักมากๆ เดินไปไม่กี่นาทีก็เจอโบสถ์โกธิกสีขาวสุดคลาสสิก และถ้ายังเดินไม่เหนื่อย ลองเดินต่อไปถึง Place Masséna ก็จะเจอกับลานสาธารณะกลางเมืองที่สวยอลัง อีกจุดน่าสนใจคือ ที่นี่มีรถราง หรือ tram วิ่งผ่านกลางถนนด้วยนะ เดินก็ได้นั่งก็ชิลเป็นมุมที่ผสมระหว่างความเป็นเมืองยุโรป กับความสบายแบบเมืองตากอากาศ ใครมานีสแล้วอยากได้ครบทั้งช็อป ชิม เดินชมวิว จองเม็ดแซน คือเส้นที่คุณไม่ควรพลาดเลย
ไม่รู้ทุกคนสังเกตหรือเปล่านะฮะบนยอดเสาจะมีแบบว่าตุ๊กตาคนขึ้นไปนั่งไม่รู้นั่งทำอะไรกัน <laughs> นี่ นี่ ดูนี่ดูนี่ดูนี่นี่นี่เห็นไหมนี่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 ก็จะมีทุกยอดเสานะฮะเขาจะมีแบบว่าเป็นคนนั่งกอดเข่าอยู่ และตรงบริเวณจัตุรัสนะครับ จะมีอีกหนึ่งจุดที่เป็นจุดถ่ายภาพและเช็คอินยอดนิยมนะฮะก็คือตรงน้ำพุนี่จ้า <laughs> นี่นี่นี่เห็นไหม น้ำพุนี่ นี่เลย ตรงนี้ถือว่าเป็น จุด ที่เป็นเช็คอินนะฮะในส่วนของ สุดถนนช้อปปิ้งนะครับก็คือจะมาเจอตรงนี้เลย แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่สวยอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ แล้วตรงบริเวณนี้นอกจากบริเวณ ลานน้ำพุตรงนี้นะครับ นะฮะตรงอนุสาวรีย์น้ำพุนี้นะฮะ มองมาทางด้านนี้ เขาจะมีลานน้ำพุนะฮะสามารถแบบเดินชมได้นะฮะสวยงาม
ถ้าเดินมาแล้วเจอน้ำพุอลังการอยู่กลางลานใหญ่ๆ นั่นแหละครับ คุณมาถึง Fontaine du Soleil หรือน้ำพุแห่งพระอาทิตย์แล้ว ที่นี่เป็นแลนด์มาร์กกลาง Place Masséna จัตุรัสหลักของเมืองนิส น้ำพุโดดเด่นด้วยรูปปั้นสีขาวขนาดใหญ่ของเทพอพอลโล เทพแห่งดวงอาทิตย์ในตำนานกรีกโรมัน ที่ยืนสง่างามอยู่ตรงกลางเลย รอบๆตัวเทพอพอลโลยังมีรูปปั้นเทพอื่นๆล้อมรอบ แต่ละตัวแทนพลังของธรรมชาติ อย่างโลก ดวงจันทร์ น้ำ และพืชพันธุ์ ใครชอบถ่ายรูปแนวคลาสสิกหน่อย บอกเลยว่าตรงนี้แสงสวย มุมดี ไม่ต้อง retouch ก็อลัง กลางวันก็สวย กลางคืนก็มีไฟประดับ แถมอยู่ใกล้ทั้งสถานีรถราง ถนนจองเมดิแซน และชายหาดแค่เดินไม่กี่นาที เรียกว่าจุดรวมสายตาเลยก็ว่าได้ ใครมานิสแล้วอยากได้รูปสวยๆ หรือแค่นั่งพักดูผู้คนผ่านไปมา Fontaine du Soleil คือจุดที่ไม่ควรพลาดเลยจริง ๆ
เดินผ่านจัตุรัสมานะครับ เดินทะลุจัตุรัสมานะฮะก็จะมาเจอชายหาดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น จุดพักผ่อนนะครับ จุดเขาเรียกว่า เล่นน้ำทะเลของที่เมืองนิสนี่นะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังนี่เองนี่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 นะฮะนี่เห็นไหมนี่คือชายหาดเขานะครับ ชายหาดเขาไม่ได้เป็นทรายเหมือนบ้านเรานะ ชายหาดเขาเป็นหินจ้าเนาะ โอเคไปเดี๋ยวชมความสวยงามของบริเวณนี้กัน
ถ้าพูดถึงหาดที่ฮอตที่สุดในเมืองนีสไม่มีใครไม่พูดถึง Plage Beau Rivage Beach แล้วครับ ที่นี่เป็นหนึ่งในชายหาดที่สวยและสะดวกที่สุดในนีส เพราะตั้งอยู่ติดกับถนน Promenade des Anglais แค่ข้ามถนนก็ถึงเลย ที่สำคัญคือมีทั้งโซนหาดสาธารณะ และหาดส่วนตัวให้เลือกแบบตามใจเลย หาดนี้ไม่ใช่ทราย แต่เป็นก้อนกรวดเรียบๆที่เรียกว่า galets ใครจะมานอนอาบแดด แนะนำให้พกผ้าหรือเสื่อหนานิดนึงนะ แต่วิวทะเลที่นี่คือสุดมาก น้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียนสีฟ้าใสแบบโปสการ์ดจริง ๆ แถมด้านหลังหาดยังมีร้านอาหาร beach club และคาเฟ่ให้เลือกเพียบ จะมานั่งจิบไวน์ชิลดูพระอาทิตย์ตก หรือแค่มานั่งฟังเสียงคลื่นก็ดีหมด เหมาะมากสำหรับวันสบายๆ ไม่ต้องเร่งรีบ ใครมานีสแล้วอยากสัมผัสกลิ่นอายโคตดาซัวแบบเต็มๆ Plage Beau Rivage คือหาดที่ควรแวะมากที่สุดจุดหนึ่งเลยครับ
และนี่ก็เป็นความสวยงามของเมืองพักตากอากาศนะครับ เมืองนีสนะครับ ซึ่งเป็นเมืองหนึ่งของฝรั่งเศส ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็มีจุดถ่ายรูปเยอะมากนะฮะ จริงๆแล้วอ่ะยังมีจุดถ่ายรูปที่อยู่บนมุมนู้นอีกนะฮะเขาเรียก top view นะฮะ ก็ถือว่า สามารถขึ้นไปถ่ายได้นะครับ ในช่วงแบบพระอาทิตย์ตกดินหรือยามเช้าอย่างเงี้ยฮะอยากเห็นวิวมุมสูงของทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นไปได้ แต่ที่เราไม่ขึ้นเพราะว่าเราปวดเข่านะฮะ <laughs> ไม่ไหวสภาพไม่ไหวจ้ะก็เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Guyuptome ไว้ด้วยนะครับอะไรอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆ อร่อยๆ จะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Guy Uptome Channel กับช่วงตะลุยต่างแดนครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ